ทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นั่นเอง วันนี้เราจะมาเล่นเล่นโอ้ยเล่นแล้วหนึ่งวันนี้เราจะมาเล่น map parkour นะ อันนี้มันคือชื่อมันชื่อว่าอะไรเดี๋ยว ไปดูในคอมเมนต์นะ โอเค งั้นหนึ่งสองสามไปกันละไปกันเลย โอ้ยทำไมวันนี้เป็นอะไรวะเนี่ย อะชึบอะชึบอะชึบ อืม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 อุ้ยอุ้ย อุ้ยเกือบ เกือบจะเท่แล้วว่ะ โอ้ยอุตส่าห์จะไม่ให้ตกหนึ่งครั้ง จะไม่ให้ตกสักรอบนึง เออ ดูดิการเล่นของเรา ด่านนี้มันมีกี่ด่านวะหนึ่งร้อยกว่าด่านนะ อยากรู้ว่าว่ามันมีกี่ด่าน ขึ้นไปอีกขึ้นไป ทำไมมันยาวจังวะเนี่ย อืม แข่งกับผมเปล่าฮะ แข่งเปล่าใครวะ ไม่รู้อะ อืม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  ไปก็เลยดีกว่า เออก็ไปแล้วนี่ ไม่คุยกับใครวะเนี่ย อะชื่อ นี่ นี่แหละแมปที่ผมชอบเล่นที่สุดละแมปบากัวแบบนี้แหละที่ผมชอบ นี่วันนี้เราเล่นคนเดียวอะ โอ้ ลืมกระโดด กระโดดแล้วนี่แต่ว่ามัน มัน ไปกดตรงอื่นวันนี้เราเล่นคนเดียวโคตรเบื่อเลยอะทุกคน เพราะว่าฝนตกเพื่อนเราก็เลยมาบ้านเราไม่ได้เอ้ยอันนี้เหรอ อ้าว อ่ะ สีนี้ แล้วก็สีนี้ สีสุดท้ายน่าจะเป็นสีนี้นะ ว่าละ ผมทายถูกอ่ะอืม ใครๆก็ทายถูกอืม อืมเออเออเอออุ้ย โอ้ยเกือบจะเท่อ่ะอืม ไม่ใช่เชื่อ อืม อุ้ยใครวะ เอ้า ไปแค่นิดเดียวก็ตกแล้ว ต้องไปรอบนี้ต้องไปแบบ ช้าช้า กลัวเดี๋ยวฟ้าผ่าตอนนี้ฝนตกนะ แล้วเดี๋ยวกลัวว่ามันจะฟ้าผ่าเราชอบสีฟ้า ต้องไปที่สีฟ้าวู้โอ้ยเจ็บ โอ้โห เจ้านี่มันทำเราอะ โอ้ย อะไรกันเนี่ย ตรงเนี้ยเสียวละ เริ่มเสียวละทำไมเป็นแบบเนี้ย อืม ถ้ามันมีเสียงอะไรรบกวน ก็ขอโทษด้วยนะครับ มา มาแข่งกัน ว่าใครชนะ มาดู โอ้ย อยากแข่งกับผู้หญิงคนข้างหน้า ยังไงยังไงเราก็แพ้ เพราะเขาเป็นผู้หญิง เขาเล่นเก่งนะ อืม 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 เออไงไง อืม อ้าวพี่คนนั้นไป ไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้เราไม่ได้ดู แสบตา ก็เลยอันนั้นก่อน อยู่ไหนอะ นั่นไง คนสวยอยู่ตรงนู้น เออเสียวจัง อื้อ อุ้ย อืม อันหนึ่ง อันสอง อันสาม อันสี่ อันห้า อะชึบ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  อุ้ย หล่น หล่นอะ ทางไหน ทางนี้ แบบนี้เรา เราชอบเล่นมาก แต่ว่ามันก็ยากนิดหน่อย ไอ้มันยากสำหรับผมนะ ใครถนัดแมปบากัวคอมเมนต์มาด้วยนะ อืม เรารีบกันไป ยี่สิบเจ็ดแล้วนะตอนเนี้ย อืม นี่แหละที่เราเกลียดสุดละ ดู หว่าแล้วมันย้อนกลับไป ตื่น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  เผื่อจังอยากมีผู้ติดตามเยอะจัง ตอนนี้ผู้ติดตามแค่สิบเอ็ดคน อยากให้มีผู้ติดตามเยอะๆ ความฝันของเราก็คืออยากให้ <laughs> อยากให้ผู้ติดตามเยอะอะ ช่วยติดตามหน่อยสิ ไอ้สีแดงแบบนี้แหละที่เราเสียวสุดละ อุ้ย เกือบ จะได้แล้ว อืม อีกแล้วต้องซูมนิดนึง อ่ะอ่ะหุบหุบ คนเราวันนี้เบื่อจังไม่มีเพื่อนอ่ะ เอาสีฟ้าเข้ม สีฟ้าเข้ม สีม่วง เอ้า สีชมพูอ่อนมั้ง สีฟ้าอ่อน สีฟ้าเข้ม ไออ่อน อ่ะ สีฟ้าเข้มแล้วก็สีม่วงก่อน สีฟ้าเข้ม สีม่วง ชมพูอ่อน ฟ้าอ่อน อ้าว เอ้ย ลืมไป ลืมแล้วหนึ่ง เฮ้ย รู้สึกว่าไม่อยากเล่นละ อืม ทำ เราทำไม่เป็น ก็ไม่ต้องทำ ชมพู สีม่วง ชมพูอ่อนใช่ปะ เออ ใช่ สีฟ้าเข้ม เย้ ถึงแล้วใช่ปะเนี่ย ยัง ยังไม่ถึงอีกอะ ว่าแล้วต้องมีอีก เยอะเลย เอิ่ม ตรงนี้แหละ ไม่ชอบเลย วิไม่โดน คลิปเราคิดจะทำคลิป Roblox เกี่ยวกับมัธยมซอมบี้นะ เพราะมันมีคนดูเยอะอยู่ อืม ก็เยอะอยู่ ถ้ามีคนทักอะไรแบบนี้ก็ขอโทษด้วยนะครับ อ่ะ หมดแล้วเหรอ จะชนะแล้ว จะชนะแล้ว อึบหนึ่ง สอง สาม อู้มีแค่ห้าสิบด่านเองเหรอ เย้ ชนะแล้ว เอาสีอะไรดีเราชอบสีฟ้า ไปกัน อ้าว ทำไมไม่สีขาววะ อยากได้สีฟ้ามันได้สีขาวโอ้ ชนะแล้ว สำหรับคลิป สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอลาไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ